เรามาเรียนวิชาเทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วกันนะ ตอนนี้อาจารย์ทำหนังสือเทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วฉบับย่อนะจะออก นะเผยแพร่เร็วๆนี้ นะแต่ตอนนี้ก็จะออกไปก่อนได้นะก็จะอ่านอันนี้ไปก่อน นะเพิ่งจะทำเสร็จเมื่อคืนนี้แหละนะ พอดีมี จะต้องมีทางสมาคมแพทย์แผนไทยที่มาประสานการแพทย์วิถีธรรม นะให้เข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยโควิดนะ ก็เลย มาประสานองค์ความรู้แพทย์วิถีธรรมเราไปบูรณาการที่จะช่วยผู้ป่วยโควิด นะโดยเฉพาะตอนนี้ก็จะเริ่มต้นที่บริเวณกรุงเทพนะและปริมณฑลเนี่ย ก็เลย มีหนึ่งในนั้นก็จะ ต้องได้ใช้เทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วนะเข้าไปช่วยด้วยนอกจากเทคนิคปรับสมดุลแบบแพทย์วิถีธรรมแล้วก็แพทย์แผนไทยบูรณาการกัน นะ ร่วมกันก็เอานะ ก็เลยทำยังไงนะจะได้ ในเวลาอันสั้นนี่คนเราก็จะได้เทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วซึ่ง เราเคยใช้ในค่ายสุขภาพเนี่ย ทำให้ผู้ป่วยหายเร็วได้ดีมากเลย หายแบบสายฟ้าแลบเลยมาเยอะแล้ว นะถ้าทำความเข้าใจได้ดีได้ถูกต้อง นะและ เราก็ วิจัยระดับปริญญาโทปริญญาเอกก็พบว่าทำให้หายโรคได้เร็วจริงๆนะ มีงานวิจัยระดับปริญญาโทปริญญาเอกยืนยันเลย นะมีฤทธิ์ 70% บอกเกินร้อยเลย นะ ถ้าเราจะ ให้ข้อมูลไปเยอะๆมากๆนะ แบบที่จิตอาสาเราได้ เขาก็จะใช้ไม่ทันเพราะว่า อย่างจิตอาสาเราได้เนี่ยได้มาต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องก็เลยมี บททบทวนธรรม126กรัตนี่ถ้าจะ แม่ให้ เรียนในเวลาสั้นเลยนี่ก็จะไม่ทันเวลา นะไม่ทันการที่เดือดร้อน แล้วก็จะรับไม่ได้มันเยอะเยอะเกิน นะค่อยๆรับไปทีละส่วนทีละส่วนจะดีกว่า เหมือนที่คนมาเข้าค่ายนะ อาจารย์ก็อธิบายนะเทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วนี่บรรยาย นะ ไม่กี่ประโยคล็อกนะ หลายท่านก็หายแล้ว นะบรรยายไม่กี่ประโยคเอาหัวข้อไม่เท่าไหร่มาขยาย นะก็ หายโรคกันได้เร็วนะ ช่วยหายโรคได้เร็ว ทำควบคู่กับ ช่วยหายโรคได้เร็วนะทำควบคู่กับ ด้านวัตถุก็จะดี นะ <coughs> นะทำควบคู่กันไปก็จะได้รับผลดีนะนี่จะได้ผลดีผล นะถือว่าดีมากเลยแหละนะมีฤทธิ์เยอะที่สุดเลย ก็เลยคัดประเด็นสำคัญสำคัญมาให้นะอาจารย์จะทำหนังสือนี้แจกนะแจกด้วยเหมือนกันนะผู้ใดที่เจ็บป่วย นะแล้วต้องการหายโรคเร็วก็ทำหนังสือนี้แจกด้วยขายด้วย เงื่อนไขเดิมนั่นแหละนะแจกด้วยขายด้วย นะจะทำหนังสือนี้แจกออกไปจริงๆในคู่มือ สุขภาพพึ่งตนเนี่ยก็มีอยู่ในนั้นแต่จะแยกออกมาอีกต่างหากเพื่อที่จะ เอาไปใช้ได้เร็วนะ แม่นประเด็นเลยถ้าว่าใครเจ็บป่วยเอานี่ไปก่อนเลยเปี้ยงไปก่อนเลยนะเราเคยใช้ในค่ายสุขภาพอาจารย์เอานี่นำหน้านี่หายโรคเร็วมากเลย นะช่วยให้หายโรคได้เร็วที่สุดตามที่พระเจ้าตรัสเอาไว้เลยนะอย่างนี้เป็นต้นหายโรคได้เร็วที่สุดในโลกกันนะ เทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วฉบับย่อนะจะออกเร็วๆนี้นะเดี๋ยวสักพักเอาไปขึ้นเว็บเลยนะไปขึ้นเว็บเลยนะเว็บหมอเขียว .net เว็บวิชารามนะเดี๋ยวเอาไปขึ้นเลยนะ เดี๋ยวสักพักเอาไปขึ้นนะบรรยายเสร็จเนี่ยเอาไปขึ้นเลยนะ เทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วฉบับย่อ โดยดร.ใจเพชรกล้าจนและคณะนะอันนี้ ก็คำนำ นะ เอาตำแหน่งไหนก็ได้เนาะจะได้รู้นะ อาจารย์ก็จบนะปริญญาเอกนะปรัชญาดุษฎีบัณฑิตยุทธศาสตร์การพัฒนาภูมิภาคสาธารณสุขชุมชนนะ แล้วก็จบมา ด้านความเชี่ยวชาญด้านการแพทย์วิถีพุทธโดยเฉพาะเลยนะ ใช้การแพทย์วิถีพุทธเพื่อมวลมนุษยชาติ จิตอาสาแพทย์วิถีพุทธเพื่อมวลมนุษยชาติ ก็จบมาด้านนี้โดยเฉพาะคือ นะเอาการแพทย์วิถีพุทธนี่ไปสอนคนจนคนนี่ แก้ปัญหาตัวเองได้แล้วก็ไปเป็นจิตอาสาไปช่วยเหลือคนอื่นต่อไป นี่ก็ใช้การแพทย์วิถีพุทธผ่านจิตอาสาไปช่วยคนกว่า 60,000 คนในการทำปริญญาเอกทั้งว่าเชี่ยวชาญทั้งองค์ความรู้การแพทย์วิถีพุทธแล้วก็การสร้างจิตอาสาแพทย์วิถีพุทธเพื่อไปช่วยคนต่อไป นะ แล้วก็ นะเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการแพทย์ทางเลือกวิถีธรรมตามแนวเศรษฐกิจพอเพียง กองการแพทย์ทางเลือกกระทรวงสาธารณสุขนะ ประธานมูลนิธิแพทย์วิถีธรรมแห่งประเทศไทย อธิการบดีหรือวิชาธิการบดีสถาบันวิชารามนะอันนี้ก็เนื้อหาในหนังสือนะเนี่ยอ่านตามนี้ไปเลย <laughs> อ้าวคำนำ โรคหรือความเจ็บป่วยเป็นหนึ่งในสิ่งที่สร้างความทุกข์ทรมานให้กับชีวิต การที่จะทำให้โรคหายหรือทุเลาได้เร็วนั้น มีทั้งด้านรูปธรรมและนามธรรม ด้านรูปธรรมคือการรับสารหรือพลังงานด้านรูปธรรม ที่สมดุลร้อนเย็นกับชีวิตณเวลานั้นเช่น อาหารหรือสมุนไพรหรืออื่นๆที่ใช้หรือสัมผัสแล้วรู้สึกสบายเบากายมีกำลังเป็นอยู่ผาสุขนะและระบายสารหรือพลังงานที่ไม่สมดุลร้อนเย็นออกจากชีวิตด้วยวิธีการต่างๆ ผู้เขียนและคณะได้วิจัยพบว่า วิธีการรับหรือระบายสารหรือพลังงานที่เป็นรูปธรรมดังกล่าวจะมีผลประมาณ 30% บวกลบ ในการทำให้หายหรือทุเลาจากโรคส่วนด้านนามธรรมคือปฏิบัติอริยศีล อริยสัจสี่ที่ถูกตรง จนเกิดสภาพใจไร้ทุกข์ใจดีงามเป็นลำดับคือละบาปบำเพ็ญกุศล ทำจิตใจให้ผ่องใสเป็นลำดับ คบมิตรดีสหายดีสร้างสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดี จะมีผลถึง 70% บวกเกิน 100% ในการทำให้หายหรือทุเลาจากโรค การเรียนรู้และฝึกฝน ปฏิบัติด้านนามธรรมคือด้านเทคนิคทำใจให้หายโรคเร็วจึงมีฤทธิ์เร็วและแรงที่สุดในการทำให้หายหรือทุเลาจากโรค เมื่อเปรียบเทียบกับวิธีอื่น ดังนั้น การปฏิบัติทั้งด้านรูปธรรมและนามธรรมควบคู่กันไป จึงมีประสิทธิภาพสูงที่สุดในการทำให้หายหรือทุเลาจากโรค ทำให้ชีวิตแข็งแรงและผาสุกนะ ก็เจริญธรรมสำนึกดีมีใจไร้ทุกข์ดร.ใจเพชรกล้าจนหมอเขียวและคณะจิตอาสาแพทย์วิถีธรรมนะนี่ก็เป็นคำนำนะเอามาดูเนื้อหา เทคนิคทำใจให้หายโรคเร็ว นะ ผู้เขียนและคณะ วิจัยพบว่าเมื่อปฏิบัติอริยศีลอริยสัจสี่ที่ถูกตรง จนเกิดสภาพ ใจไร้ทุกข์ใจดีงามเป็นลำดับคือ ละบาปบำเพ็ญกุศล ทำจิตใจให้ผ่องใสเป็นลำดับ <coughs> คบมิตรดีสหายดีสร้างสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดี จะมีฤทธิ์เร็วและแรงที่สุดในการทำให้หายหรือทุเลาจากโรค เมื่อเปรียบเทียบกับวิธีอื่นและ จะทำให้ทุกวิธีในการรักษามีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น ส่วนการผิดศีลหรือใจเป็นทุกข์ จะทำให้เป็นโรคหรือเจ็บป่วยได้มากที่สุด และ ทำให้ทุกวิธีในการรักษาโรคมีประสิทธิภาพลดลงนะ การปฏิบัติอริยศีลจนได้สภาพใจไร้ทุกข์ใจดีงามเป็นลำดับ จะทำให้สารเอนโดรฟินหลั่งออกมาจากต่อมพิทูอิทารีมีผลทำให้เซลล์ทั่วร่างกายแข็งแรง มีโครงสร้างและโครงรูปปกติ ทำหน้าที่เป็นปกติได้มีประสิทธิภาพที่สุด หายหรือทุเลาจากโรคได้เร็วที่สุด ซึ่งการปฏิบัติด้านนามธรรมนี้จะมีผลถึง ประมาณ 70% บวกเกิน 100% กลไกในการทำให้สุขภาพดีคือ พลังของชีวิตจะทำหน้าที่เป็นปกติ คือผลักดัน เอาพลังงานหรือสารที่ไม่สมดุลร้อนเย็นออกจากชีวิต และดูดดึงเอาพลังงานหรือสารที่สมดุลร้อนเย็นเข้ามาหล่อเลี้ยงชีวิต พลังวิบากกรรมดีของบุญกุศล เป็นพลังงานที่ช่วยผลักดัน เอาพลังงานหรือสารที่ไม่สมดุลร้อนเย็นออกจากชีวิต และดูดดึงเอาพลังงานหรือสารที่สมดุลร้อนเย็นเข้ามาหล่อเลี้ยงชีวิตอีกแรงหนึ่ง นะส่วนพลังวิบากกรรมร้ายของบาปอกุศล ที่เป็นพลังงานที่ดูดดึงเอา พลังงานหรือสารที่ไม่สมดุลร้อนเย็นเข้ามาทำร้ายชีวิต และผลักดันเอาพลังงานหรือสารที่สมดุลร้อนเย็นออกจากชีวิต